ค่ะ พ้อกันแล้วค่ะกับช่องสุดใจพากินพาเลาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้จะมาทำเมนูปลาค่ะพี่น้อง ทำเมนูปลา ทำปลาค่ะพี่น้อง ทำปลาย่างไว้กิน ปลาแดดเดียวค่ะพี่น้อง ปลาแดดเดียว ไว้กินกับส้มตำก็แซ่บครับ ตำถั่ว ตำมั่ว ตำแตง แซ่บเบิดค่ะพี่น้อง ทำอย่างนี้ค่ะวิธีทำ ก่อนอื่นเราก็เอาขี้มันออกก่อนจ้า ขี้ปลาออกก่อน เดี๋ยวค่อยแล่ค่ะ ขอบคุณด้วยจ้าที่เข้ามารับชมรับฟังให้ช่องสุดใจพากินพาเลาะค่ะพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อจ้า ขอบคุณค่ะ พี่น้อง หลังจากที่คั่วแล้วก็เอามาย่างไฟเอาค่ะ ย่างไฟหอมๆค่ะพี่น้อง ว่าสิเฮ็ดแดดเดียวบ่แดดค่ะพี่น้อง บ่มีแดดค่ะพี่น้อง ก็เลยมาย่างใส่ไฟเอาพี่น้อง กลิ่นหอม หอมควันไฟค่ะพี่น้อง ปลาก็หอมๆพี่น้อง ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมรับฟัง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องสุดใจพากินพาเลาะแหน่เด้อจ้า ขอบคุณค่ะ